สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอังคารที่ สิบหก กันยายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ได้นอนเต็มอิ่มหน่อยนะสำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ร่างกายได้พักผ่อนโหเสียงเสริง <coughs> ก็ต้องออกปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะในแต่ละวัน แล้วก็ตื่นเช้ามาก็มาหาข่าวแปลข่าวมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังนะครับ อย่างต่อเนื่อง ไม่เหนือบ่ากว่าแรง คอไม่ระบม เสียงไม่มีก็ยังไงก็ต้องเจอกันนะครับ ผมมาเจอพวกท่าน พวกท่านมาเจอผมหรือเปล่านะครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันทักทายกันมาครับสำหรับTeeHuayนะอ่ะฝากไว้สำหรับบริษัทที่มีเป็นแบรนด์ Subscription ที่น่าเชื่อถืออันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้เลยนะครับ Coway นะทั้งในเรื่องของเครื่องกรองน้ำครับ Neo Plus นะครับ เครื่องที่แบบตอนนี้ดังที่สุดเลย ระบบน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุ่นนะครับ โอ้โห อยู่ในตัวเดียวกันผ่านการกรอง สี่ห้า ชั้นนะ กรองจุลินทรีย์เจาะ กรองพวกเบาหนักเบาพวก สิ่ง สิ่งที่ไม่พึงประสงค์อะความไม่สะอาดอะไรต่างๆ กรองแล้วกรองอีกนะ จนกว่าจะมาถึงน้ำดื่มที่สะอาดบริสุทธิ์ให้กับพวกท่านนะครับ เพื่อตัวท่านเองให้กับบุตรหลาน หรือให้กับเป็นสวัสดิการให้กับพนักงานของท่านได้หมดครับ เครื่องกรองน้ำเครื่องฟอกอากาศนะ แล้วก็ในรายของเก้าอี้นวดไฟฟ้าและ air condition ทักไลน์กันมาครับ ที โอ เอ็น ที ซี อาร์ เอ บี ครับ น้ำสะอาดอากาศดีกับTeeHuay Cowayนะครับผมอ่ะคืนนี้แล้วครับ คืนนี้แล้วครับที่เราจะเปิดหัวฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาว่ายูฟ่ายูเอฟ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยู ซี แอล นะ ก็สำเนียงอาจจะไม่เป๊ะหลายท่านคงจะมานั่งจับผิดผมแล้วกันนะ เอาประมาณนี้นะครับ จะเปิดหัวค่ำคืนนี้มีสองคู่ สองคู่ที่จะเตะกันเป็นการเปิดฤดูกาลในรูปในรอบ group stage สองคู่แรกนะสำหรับในวันนี้ครับไม่ดึกมากนะ ไม่ดึกมากถ้าเป็นเวลาบ้านเราก็ประมาณสักห้าทุ่มนิดๆนะ ไม่มีนิดนะ เกือบเที่ยงคืน <laughs> นะห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีครับ วันนี้จะเตะประเดิมสองคู่นะครับ คู่แรกก็เป็น พี เอส วี Eindhoven จากฮอลแลนด์ครับ แล้วก็เจอ Union Saint Gilloise เอเซนกาลัวเรื่องของใครวะจำไม่ได้ละเออช่างมันนะ ส่วนคู่ของเราครับอาร์เซนอลเมื่อวานนี้ก็บินไปแล้วนะ ป่านนี้ถึงแล้วครับ แล้วก็ลงซ้อมในสนามแล้วนะครับสำหรับอาร์เซนอลที่จะต้องไปเยือน The Athletic Club ครับ Athletic Bilbao ไม่ธรรมดานะครับ หลังจากที่ เอ่อ การว่าอะไรลงมามาอุ่นเครื่องกับเรา ในเอมิเรตนะในเอมิเรตเอมิเรตครับนะครับแล้วก็ เราถล่มไปวันนั้นสามประตูต่อศูนย์นะสามประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวเพียงแต่ว่าหลังจากที่เขา กลับไป นะหลังจากที่เขากลับไปเนี่ย ฟอร์มการเล่นใน ลาลิกาดีมากๆดีแบบเหลือเชื่อ <laughs> ดีแบบเหลือเชื่อนะครับเขาเปิดสนามในลาลิกาด้วยการชนะเซบีย่าทีมแกร่งเลยนะสามประตูต่อสองครับหลังจากนั้นชนะไลโยวา วาเลคาโนอีกหนึ่งประตูต่อศูนย์บุกไปชนะเรอัลเบติสถึงบ้านเลยนะฮะสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ช่วงพักเบรกทีมชาติเนี่ย เล่นออโซซูน่าเป็นแมตช์กระชับมิตรแพ้ไปแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเออเหมือนกับฟอร์มเริ่ม down ลงหน่อยแล้วนะ <laughs> เล่นในบ้านเจอดิปอร์ติโวอาลาเวสครับบุกมาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์เพราะนั้นตอนนี้ แอตเลติกบิลเบาอยู่อันดับที่สี่ของตารางครับมีเก้าแต้ม สถิติ <coughs> เหมือนเราเป๊ะเลย แข่งสี่แมตช์นะครับชนะสามนะครับเสมอไม่มีแล้วก็แพ้ไปหนึ่ง <laughs> อยู่อันดับสี่ของตารางลาลิกาของสเปนนะครับก็ถือว่า เป็นทีมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพเลยนะตอนนี้สำหรับ The Athletic Club ครับนะพวกดาวซัลโวของเขาตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าช่วยกันยิงช่วยกันกระหน่ำเลยนะสี่ห้าลูกเนี่ยมาจากห้าคนนะโรเบิร์ตนาวาโลทั้งเปรเดสทั้งซานเซสนะครับอ่าซามันดี้พวกนี้ช่วยกันยิงโอ้โหก็ถือว่าน่าจะเป็นศึกสำคัญของเราใครที่มองว่าโอ้โหเราเล่นในบ้านกินนิ่มอย่าเพิ่งชะล่าใจ <laughs> อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับเออเพราะว่าเขาก็เตรียมพร้อมมาอย่างดีนะสำหรับกุนซือของ อ่าทาง แอตเลติกนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอเนสโต บาบาเด้นะครับซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของแอตเลติกบิลเบาแล้วก็เป็นคนที่รู้จักกับมิเกลอาร์เตต้าดีเขาได้กล่าวถึงมิเกลอาร์เตต้านะว่า อาร์เตต้าเป็นหนึ่งในโค้ชที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ นี่เขายอมรับนะ โค้ชด้วยกัน โค้ชด้วยกันที่เขาทำงานเขาเห็นผลงานกันอยู่เจอกันในเวทีไหนแล้วก็ต้องจับตามองกันนะอ่ะเป็นเราเรานะเราเราสมมติว่าเออบอลเราเตะเจ็บละเตะจบละ เดี๋ยวบอลพรีเมียร์ลีกต้องดูหน่อยที่อาร์เซนอลเล่นเป็นยังไงไอ้ประมาณเนี้ยนะ เขาบอกเลยบอกว่ามิเกลอาร์เตต้าตอนนี้เป็นหนึ่งในโค้ชที่ดีที่สุดโลก เขากำลังทำให้เห็นสิ่งที่เขาสามารถทำได้ในอาร์เซนอลตอนนี้ซึ่งมันดีจริงๆมันยอดเยี่ยมจริงๆครับ พวกเขาจะไม่ปล่อยให้พวกคุณได้เล่นพวกเขาจะ press ในทุกจังหวะในการที่เราได้เจอกันเลยนะพวกเขาไล่บี้ไม่หยุดและมันยากที่จะไล่กดดันพวกเขา <coughs> ขออภัย พวกเขาเป็นหนึ่งเป็นทีมที่มีเอกลักษณ์เป็นทีมที่มีสไตล์และเป็นสไตล์แบบคุณภาพ คุณจะไม่ได้เห็นทีมพวกนี้มากมายนักหรอกในโลกใบนี้ <laughs> อันนี้เติมเองนะครับนะเขาบอกเลยบอกว่า มันน่าจะสนุกแน่นอนในการที่จะต้องเจอกับอาร์เซนอลในค่ำคืนนี้นะครับแหมพวกเขาเป็นทีมที่มี character จริงๆนี่คือสิ่งที่ โค้ชคู่แข่งให้ความชื่นชมพี่มิเกลอาร์เตต้านะครับแหมก็ค่อนข้างดีสำหรับในรายของวิลเลียมนะครับ ค่อนข้างที่จะ นิโก้วิลเลียมอ่ะวันนี้จะไม่ได้ลงเล่นกับเรานะครับเพราะมีอาการบาดเจ็บนะแต่ว่าเขาบอกว่าการที่อาร์เซนอลมาเนี่ยมันเป็นแรงกระตุ้นที่เราจะทำให้เรา มีพลังลึกลับในทีมของเรานะครับวันนี้เราต้องมานั่งดูแล้วว่าเราจะหาทางที่จะ เล่นกับอาร์เซนอลยังไงเราจะกดเขาจะกดดันพื้นที่เขาแบบไหนนะครับจะบีบพื้นที่ยังไงแน่นอนการเล่นในบ้านน่ะ มันเป็นผลดีเพราะเรามีเสียงเชียร์นะครับเราจะพยายามทำลายจังหวะของเขาและจะทำให้พวกเขาเล่นไม่ถนัดนี่ก็สิ่งที่พวกเขาเตรียมตัวที่จะเจอกับเรานะครับ เขากล่าวชมว่าอาร์เซนอลเสริมทัพได้อย่างยอดเยี่ยมนักเตะอย่างเยอร์เคเลสเอเซ่นะครับมีประสิทธิภาพมากมายเลยทีเดียวพวกเขาสามารถเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้แบบฉับพลันและมีประสิทธิภาพนะครับอยากจะเจอกับเขาจริงๆ <laughs> นะครับสำหรับตัวของ อิยิกิวิลเลียมนะครับที่เป็นกองหน้าของแอตเลติกบิลเบาก็จะมีนิโก้วิลเลียมนะนิโก้วิลเลียมจะไม่ได้ลงนะครับจะไม่ได้ลงสนามส่วนอีกิวิลเลียมเนี่ยก็ค่อนข้างโชว์ฟอร์มได้ดีในฤดูกาลนี้แหมเขาบอกบอกว่า วันนี้จะได้เจอกับครอบครัวสเปนก็คือทั้งซูบิเมนดี้เมริโนแล้วก็รวมถึงดาวิดไลย่านะครับแน่นอนพวกเรามีความรู้สึกว่ามีแรงกระตุ้นพิเศษที่อยากจะเจอกับ พวกเขาจริงๆนะเอานะพวกเราก็พร้อมนะครับมีใจสู้เต็มร้อยเรารู้ว่าไม่ง่ายในการที่อาร์เซนอลมาเยือนเรานะครับแล้วก็ เราจะทำให้ดีที่สุดก็เสียดายนิดนึงที่นิโก้วิลเลียมไม่สามารถที่จะลงเล่นให้กับเราได้นะครับนิโก้วิลเลียมก็มีอาการบาดเจ็บนะก็ <coughs> พี่ดาวิดลายา <coughs> ดาวิดลายาได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมในการไปเยือนสเปนนะนะครับดาวิดลายาบอกบอกว่ามันสำคัญมาก ตอนนี้เรามีขุมกำลังเชิงลึกที่ดีนะครับมันสำคัญทีเดียวที่ใครที่ลุกขึ้นมาจากมานั่งสำรองและลงมาแทนเพื่อนๆที่ไม่อยู่ เขามองเห็นถึงความแตกต่างความเปลี่ยนแปลง แน่นอนครับทุกทีจะมีขุมกำลัง นะจะมีตัวสำรองที่ข้างนั่งอยู่ข้างสนาม แต่จะมีทีมไหนแล้วครับที่จะ มีขุมกำลังที่ทดแทนกันได้โดยไม่สร้างความแตกต่างนี่คือสิ่งที่เดวิด รายาได้มองเห็นในฤดูกาลนี้นะครับอ่า เมื่อวันก่อน <coughs> เขาบอกเลยบอกว่าเห็นได้ชัดเลย เมื่อวันก่อนที่เล่นกับฟอเรสต์ตอนที่เรโนทอสซาลงมาและก็ <coughs> สร้างสรรค์ประตูให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ทันทีในการที่ตักบอลสัมผัสแรกของทอสซาคือการตักบอลให้กับซูบิเมนดี้โหม่งเข้าไปนะครับเขาบอกว่าอันเนี้ยมันสำคัญจริงๆสำหรับการที่เรามีขุมกำลังที่มีคุณภาพนะครับพูดถึงแชมเปี้ยนลีกเขาบอกว่าเรามีความเชื่อว่าเราจะต้องคว้าแชมป์ เราคืออาร์เซนอลเราเล่นเพื่อชนะแล้วก็ไม่ต้องไปบูลลี่นะว่านักเตะเขาโอ้โหขี้มงขี้โม มันคือเป้าหมายมันคือความตั้งใจของนักเตะ ถ้าคุณลงเล่นแล้วคุณลงเล่นแบบเออเดี๋ยว รอบแบ่งกลุ่มก็พอวะแปดนัดพอละอะไรเงี้ย โค้ชบอกเฮ้ยเล่นดีๆสุดด้วยแปดนัดเอาแล้วโอ้โหตังเยอะ แค่ไหนแค่นั้น กับการที่บอกเฮ้ยปีนี้พวกเราจะต้องแก้ตัวว่ะปีแล้วเราเข้าถึงรอบรองชนะเลิศเราตกรอบรองชนะเลิศปีนี้มันมีโอกาสที่จะแก้ตัวปีนี้เรามีนักเตะเพื่อนๆร่วมทีมใหม่ๆเข้ามา มันต้องทำผลงานให้ดีกว่านี้ คุณว่ามิเกล อาร์เตต้าจะพูดแบบไหนกับทีมครับ คาดเดา อย่างที่ผมบอก เล่นไปเรื่อยๆนะแปดแมตช์นะอ่ะ กับว่าเฮ้ยปีนี้แม่งเราต้องดีกว่าเดิมว่ะอ่ะก็ไม่รู้นะแต่ผมเชื่อมั่นว่าคนอย่างมิเกล อาร์เตต้าแล้วก็มีขุมกำลังแบบนี้บอร์ดสนับสนุนเงินให้ขนาดนี้ มันต้องสุดแล้วปีนี้มันต้องสุด เหยียบคันเร่งก็ต้องเหยียบให้สุดแล้วนะครับอ่ะนะ ดาวิด รายาพูดถึงซูบิเมนดี้บอกว่าโหแม่งเขาบอกว่า นอกจากจะเห็น บรรยากาศในห้องแต่งตัวที่ทีมชาติสเปนแล้วเขาบอกตอนนี้บรรยากาศในห้องแต่งตัว ซึ่งมีความกลมเกลียวมีความสนุกสนานมันอยู่ในอาร์เซนอลแล้วด้วยนะครับแล้วตอนนี้เขามาอยู่ที่นี่แล้วเขาพวกเขาพวกตัวเขาทำให้พวกเราประหลาดใจกับสิ่งที่เขาทำสำหรับซูบิเมนดี้นะครับเขาคือผู้เล่นที่ฉลาด เป็นผู้เล่นที่เหมาะกับเราจริงๆนะครับเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อเล่นกับตัวเองนะไม่ได้เพื่อเล่นให้ตัวเองนะแต่เขามาเล่นให้กับทีมอาร์เซนอลเขาเล่นเพื่อทีมหน้าการยืนตำแหน่งเขาในการป้องกันในการเล่นเกมรับให้เรารวมถึงการเล่นเกมรุกด้วยนะครับ มันเหลือเชื่อมาก ดาวิด รายาบอกโคตรดีใจเลยที่ได้ซูบิเมนดี้มายืนให้นะครับ พี่ต้าให้สัมภาษณ์ก่อนเกม ให้สัมภาษณ์ก่อนเกม นะการซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนที่อ่ะผมบอกงี้ครับมีพี่น้องถามมา ว่าทำไมสนามเราชื่อโชบาโชบา โชบาอ่าโชบา Training Center นะครับ โชบานี่เป็นชื่อสปอนเซอร์นะสนามโชบาของเราซึ่งลอนดอนคูนี่นี่แหละก็คือสนามซ้อมของอาร์เซนอลนี่แหละนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมานี้ กลุ่มทุนเอมิเรตกลุ่มทุนจากดูไบอ่ะพูดง่ายๆตรงๆเลยนะครับ ได้มาเป็นสปอนเซอร์ก็คือโชบานี่เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับตัว อ่า asset ก็คืออสังหาริมทรัพย์เขาได้มาขอเป็นสปอนเซอร์ขอให้อาร์เซนอล เปลี่ยนชื่อจากลอนดอนคูนี่เป็นโชบาได้ไหม พร้อมกับ ให้ค่าเปลี่ยนชื่อ ปีละสิบล้านปอนด์ ปีละสิบล้านปอนด์ไปคูณเอา <laughs> ตอนนี้ก็เท่าไหร่วะสี่สิบแปดว่าสี่เจ็ดสี่แปดว่าไม่รู้ ปีละสิบล้านปอนด์ เอาไม่เอา แค่เปลี่ยนชื่อ เออเนี่ยแหละครับ นะหลายคนที่ถามมาผมก็ขอตอบในนี้ละกันเปลี่ยนชื่อตามสปอนเซอร์ครับเป็นโชบา Training Center ซึ่งการเปลี่ยนชื่อก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกนะเอกลักษณ์อะไรของเราก็คงยังคงอยู่ถ้ารุ่นเก่าก็ลอนดอนคูนี่อ่ะก็ประมาณนี้แต่เมื่อเปลี่ยนแล้วเราได้เงินมา support ขึ้นอีกปีละสิบล้านปอนด์ เปลี่ยนไหมอ่ะ <laughs> เปลี่ยนไหมอ่ะอ่านะครับอ่ะคำตอบไปแล้วนะครับพี่ต้าให้สัมภาษณ์นะเมื่อวานนี้ก็มีภาพในการขึ้นเครื่องไปแล้วนะครับ เกมนี้พวกเราจะไม่มีคาเบียนเชซุสไม่มีแน่นอนนะครับไม่มีคลายฮาแวต ไม่มีพี่เสือเบนไวท์นะครับ ไม่มีกัปตันมาตินเอเดนการ์ดนะแล้วก็ยังไม่มีบูกาโยซากานะครับแต่จะได้ วิลเลียมซาลิบาคริสเตียนนอร์การ์ดกลับมาสู่ทีมครับ วิลเลียมซาลิบาลงซ้อมแบบ เต็มที่เต็มถังแล้วด้วยและค่ำคืนนี้มีโอกาสที่ได้ลงด้วยนะครับเอาวิลเลียมซาลิบากลับมาแล้วนะฮะกลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบแล้วนะอ่าผู้อ่าพี่ต้าให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวถามว่า เมื่อตอนที่แข่งกับฟอเรสต์อ่ะแหมนาทีที่หกสิบกว่าเองถอดวิกเตอร์โยเคเรสออกมามีความหมายยังไง พี่ต้าบอกว่า อยากให้เขาพักนะครับเกมกับฟอเรสต์ตอนนั้นน่ะเราก็ยังมีมิเกลเมริโนอยู่ซึ่งมิเกลเมริโนสามารถที่จะเล่นในตำแหน่งนั้นได้นะครับเรามีเลโดตซาที่สามารถที่จะเล่นตรงนั้นได้ นะตอนนี้วิกเตอร์ทำได้ดีแต่เราอยากจะให้เขามีความสดมากที่สุด มีความสดมากที่สุดนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ อ่าไม่ต้องไปพะวงว่าเฮ้ยโหเปลี่ยนตัวอะไรนักเตะเขาก็รู้หน้าที่นะแล้วก็เราก็ต้องการที่จะ rotation ด้วยในแมตช์ที่แบบนั้นเรานำ สองศูนย์ สามศูนย์ แล้วนะครับแล้วดูแล้วรูปเกมเราน่าจะเอาอยู่โค้ชเขาก็มองเห็นแหละคือเขาต้องการที่ใช้นักเตะไม่ใช่ใช้แบบตะบี้ตะบันไปเลยมันก็ต้องแล้วแต่สภาพแล้วแต่จังหวะเวลาด้วยนะครับ เขาเปลี่ยนตัวแหมบางคนก็บอกไปรีบเปลี่ยนตัวเลยแหมแหม คุณไม่ใช่มิเกลเดต้าคุณไม่รู้หรอกครับว่าหน้าสนามหน้าข้างสนามตอนนั้นนักเตะส่งสัญญาณอะไรนะครับดูความเหมาะสมอะไรแมตช์หน้าจะมีอยู่เดี๋ยวแมตช์หน้าเสร็จเดี๋ยวเตะกับแมนซิตี้ต่อโอ้โหเนี่ยเขาก็ต้องวางแผนเป็นช็อตเป็นช็อตถูกป่ะเออนะครับ พูดถึงบูโยซาก้านะครับเขาบอกว่ายังมีหลายอย่างที่จะต้องเช็คให้เรียบร้อยเช็คให้ดีกว่านี้นะครับ ยังเร็วเกินไปที่จะนำเขากลับมานะแต่จะเป็นสัปดาห์ไหนที่เขาจะกลับมาอันนี้เดี๋ยวจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับนะแน่นอนว่า สิ่งที่พวกเราทำคือผลักดันให้นักเตะกลับมาสู่ทีมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ต้องอยู่ในสภาพความพร้อมที่ดีและเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ต้องเอามา เป็นการ protect นักเตะด้วยนะครับโอเคแหละนักเตะอาจจะแบบ แปดสิบ เก้าสิบ อยากลงแล้วบอสบอสผมอยากลงแล้ว แต่ลงลงไปแล้วมีอาการปึดปัดขึ้นมาอีก เดี๋ยวมันจะงานเข้าเพราะฉะนั้น เขาจะต้องประสาน ประสานงานกับทีมแพทย์นะทีมแพทย์ว่าเฮ้ยตอนนี้บุกโยเป็นไงวะ บุกโยเป็นไงบ้างอาอาการเป็นยังไงเป็นไงอะไรก็เช็คแล้วก็เขามีรายงานมาให้พี่ต้าอ่านตลอดทุกวันอยู่แล้วล่ะครับพวกนี้นะนะเพราะนั้นก็ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับอัปเดตนะก็เดี๋ยววันนี้คือการที่เราจะได้เจอกับ บิลเบาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ประมาทแม้ว่าจะเคยชนะมาในแมตช์อุ่นเครื่องนะแม้ว่าจะเคยชนะมาในแมตช์อุ่นเครื่องแล้วก็ตามแต่ว่าการเจอในแมตช์นี้มันไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับในการที่มาเยือนเขาด้วยก็ถือว่า อ่า พอสมควรเหมือนกันวันนี้เราจะเตะที่สนามซานมาเมเซ่นะครับแม่สำเนียงไม่รู้สเปนป่ะนะครับซานมาเมเซ่นะครับในเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีที่วันนี้เราจะลงเตะกับเขานะครับตัวนักโค้ชทีมของเขาก็มีอาการบาดเจ็บหลายคนครับมีเอกูลุสครับกองหลังก็มีอาการบาดเจ็บนะยาวเลยคนนี้นะครับไอเลกูเอนะครับกองหลังก็มีอาการบาดเจ็บบีบราดอสครับกองหลังก็มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ตัวของนิโกวิลเลียมนะครับกองหน้าก็มีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะในขณะที่ของเราบูกโยซาก้าครับแล้วก็คาร์เมนเจซุสคาฮาแวตเบนไวท์ก็จะมาร์ตินเอนการ์ดก็จะไม่ได้ลงครับส่วนวิลเลียมซาลิบามีชื่อแล้วก็เห็นภาพไปกับทีมแล้วนะครับ แมตช์แรกที่เจอกันเมื่อ ในตอนที่ pre pre-season อุ่นเครื่อง แมตช์นั้นเนี่ยเราก็มีนักเตะของเรา ลงสนามวันนั้นมีดาวิด รายา ดูริติมเบอร์ วิลเลียมซาลิบา ตัวของบากันเทียสแล้วก็ริคาโดคาลาฟิออรี่นะครับ เอเดนการ์ด มาตินซูเมนดี้ มิคาลเดคันไลท์บูโยสก้า วิกตอร์โยเคเรส และก็กราเบียนมาติลี่วันนี้ สองซ้ายขวาของเราจะไม่มีแน่นอน แผงหน้าแล้วก็ตัวกลางกัปตันมาตินเอนการ์ดก็จะไม่มีนะครับ วันนี้ก็จะไม่มีวันนั้นเราได้สามประตูนะ แล้วก็เป็นลูกที่ซูบิเมนดี้เปิดให้ วิกตอร์โยเคเรสมงถ้าใครจำได้นะถ้าใครจำได้ ตัวของ อ่าแอตเลติกครับก็อย่างที่บอกครับโชว์ฟอร์มมาค่อนข้างดีในลาลิกาแบบ พลิกความคาดหมายแต่แบบทีมที่อุตส่าห์ลุยมาถึงแชมเปี้ยนลีกได้เนี่ยมันก็ต้องเป็นของดีแหละนะมันก็ต้องมีของดีแต่การมาเจอเราวันนี้เดี๋ยวก็วัดกัน ไม่ต้องดูถึงเรื่องว่าเราเคยชนะ สามศูนย์ นะครับ ผมว่าไม่ต้องไปดูแล้วอะว่าเราเคยชนะ สามศูนย์ จะเป็นยังไงแล้วก็เราจะเหนือกว่าโอเคหลายคนก็บอกว่าเหนือกว่า นะหลายคนก็บอกว่าเราเหนือกว่าแต่ว่าการมาเยือนบ้านเขานะครับการมาเยือนบ้านเขาถิ่นของเขาเนี่ยมันก็ต้องนะต้องรับมือให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เราคงจะไม่ประมาทนะคาดการณ์ว่าผู้เล่นของเขาเนี่ยวันนี้ ดาวิด รายาจะเจอกับซีเก่า นะครับซีเก่าก็คือมือหนึ่งทีมชาติสเปนแล้วครับก็คืออูไนซิมงนะอูไนซิมงปีนี้ก็กลับมาเหนียวหนึบเหมือนกันนะก็เป็นคู่แข่งในนามทีมชาติเช่นเดียวกันกับดาวิด รายานะครับก็แผงหลังเขาน่าจะเป็นอาเลโซนะครับคู่กลางน่าจะเป็นวิเวียนกับตัวของเปรเดสแล้วก็แบ็กซ้ายก็น่าจะเป็นบาชิสนะครับส่วนกองกลางก็น่าจะเป็นคาเลต้าแล้วก็เจ้าของจูเอซ่านะแผงกลางรุกตัวเขาก็มีเอเล็กเบรนเกอร์นะครับโอลานซานเชสนะครับ แล้วก็อิตากิวิลเลียมนะแล้วก็ตัวหน้าเป้าก็น่าจะเป็น โมมันซามันดี้นะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ชื่ออาจจะไม่รู้จักชื่ออาจจะไม่คุ้นหูนะขออภัยนะพี่น้องนะ <laughs> ส่วนของเราคาดการณ์ครับน่าจะเป็นชุดใหญ่เต็มทีม นะชุดใหญ่เต็มทีม ดาวิด รายาลงแน่นอนครับแผงหลังก็น่าจะเป็นชุดเดิมนะเราคอยดูแล้วกันว่าตัวของวิลเลียมซิลบาจะได้ลงมาเสียบแทนปักเลยเปล่าหรือว่ายังคงใช้คริสเตียนมอสเคล่านะและอาจจะให้วิลเลียมซิลบาลงในแมตช์แมนซิตี้ไหมอันนี้เดี๋ยวลองลองดูกันแต่สำหรับละสไตล์แบบพี่เกลเดต้านักเตะที่เพิ่งกลับมาเนี่ยยังไม่ได้ลงน้ำเลยนะครับอาจจะต้องสตาร์ทเป็นตัวสำรองไปก่อนสำหรับวิลเลียมซาลิบานะครับอันนี้คาดการณ์นะพี่น้องนะคาดการณ์นะครับส่วนแผงกลางวันนี้เราไม่มีมาตินเอเดนการ์ดแน่นอนเพราะนั้นวันนี้ซูบิเมดี้จะลงเป็น conductor ของทีมนะครับลงควบคุมจังหวะนะโดยมีพี่ข้าวเดกแกนไลท์และก็มิเกลเมลิโนนะครับหรือ หรืออาจจะเป็นอีธานวานารีแต่ดูทรงแล้วอาจจะให้ตัวของเมริโนลงก่อน ซ้ายเอเซ่แน่นอนครับฟอร์มดีคู่หูซ้ายขวาของเราตอนนี้กำลังแบบเด็ดที่เด็ดเลยนะครับทั้งตัวของเอเบลิชีเอเซ่และกำลังของโนนี่มาดุยเก้ยืนประจำการซ้ายขวาแน่นอนครับและหน้าเป้าเป็นใครไปไม่ได้นอกจากวิกเตอร์เยลเคเลสซึ่งวันนี้จะประเดิมลูกแรกใน UCL ในสีเสื้ออาร์เซนอลได้หรือไม่วันนี้ก็ต้องตามลุ้นกันนะครับ ผมว่าวันนี้น่าจะมาเราระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะ แล้วก็ ในรายของตัวของแอตเลติกบิลบาเขาเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ของเราบางทีก็ สี่ สาม สาม นะประมาณเนี้ยนะไม่ได้หนีไปไกลมากมายนะครับ คาดการ คาดการ จากที่เราเคยชนะเข้ามาแล้วก็ดูตัวผู้เล่น ของเขาก็แน่แคบแทบจะเป็นชุดเดิมในการที่เจอกับเราช่วง pre-season นะครับสิ่งเดียวที่ตัวแอตเลติกคลับได้เปรียบก็คือเสียงเชียร์ สเปนนี่เสียงเชียร์จะบ้าคลั่งมาก นะครับแต่ นักเตะของเราแต่ละคนประสบการณ์เหลือๆนะ ประสบการณ์ค่อนข้างที่จะเหลือเฟือเรื่องเสียงเชียร์คงไม่ทำให้สั่นประสาทหรอกขนาดเสียงเชียร์ของ ซานดิเอโกเบอร์บิลที่เรอัลมาดริดยังไม่สามารถทำอะไรนักเตะเราได้เลยนะครับความแกร่งการอยู่กับทีมมานานนะครับแล้วก็การมีนักเตะใหม่เข้ามาและนักเตะใหม่เข้ามามันคือไม่ใช่หน้าใหม่หน้าละอ่อนไงนะครับอาจจะมีอยู่สองคนที่เพิ่งจะเคยได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คือในรายของ เอเบลิชีเอเซ่นะครับซึ่งไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอ๊ะโนนี่มาดูเก้เคยเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกป่าวะทำไมมีแต่หลายคนบอกว่าโนนี่มาดูเก้ก็จะได้เล่นเป็นครั้งแรกเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวตามข่าวอีกทีหรือพี่น้องท่านใดมีข้อมูล เม้นลงมาในช่องหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะ วันนี้น่าจะเป็นแมตช์ประเดิมสามแต้มของเรานะครับผมคาดหวังมากแบบนั้นจริงๆนะครับในการเปิดหัวและการเจอกันทีมที่เราเพิ่งเคยชนะมาถึงแม้วันนี้เราจะได้ในบ้านแต่ดูขุมกำลังของเราตอนนี้ดีกว่าตอนที่เจอเขาในบ้านอีก ดีกว่าตอนที่เจอเขาในบ้านอีกนะครับณตอนนี้นะอ่าณตอนนี้โดยเฉพาะแผงเกมรุกของเราซ้ายขวากำลังดีเยี่ยมเลยแล้วก็แผง back four ของเรา เข้าที่เข้าทางจับตามองอีกทีแล้วกันนะครับในเรื่องของวิลเลียมเซนบาที่กลับมาแล้วปุ๊บจะเสียบแทนมอสเกล่าไหมหรือพี่ต้ายังคงไว้ใจไอ้เจ้าน้องคนนี้ซึ่งเป็นคนสเปนด้วยนะครับวันนี้จะมีสเปนอยู่ สี่คนแต่ถ้าลงสนามน่าจะเป็นสเปนสี่คนลงเล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับอ่ะเดี๋ยวลองจับตาแล้วก็ ไล่เรียงกันอีกทีนะครับในช่วง ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับ ไม่มีถ่ายทอดช่องปกตินะโมโนไม่มีนะฮะโมโนไม่มี ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังเป็นลิขสิทธิ์เก่าของ True อยู่ <laughs> นะก็ยอมเสียตังค์ดูไปเหอะหน้าเพื่อเชียร์ทีมรักของเรานะตอนนี้ก็เสียแม่งสองช่องทางเลยเออพรีเมียร์ลีกก็อยากจะดูตัวของ ยู ซี แอล ก็อยากดูก็ช่างมันนะเสียไปนิดหน่อย บันเทิงใจอ่าเราจะได้มีเก็บข้อมูลมาคุยให้กับพี่น้องด้วยละกันประมาณนี้นะครับสำหรับเช้านี้เมื่อคืนฝนตกหนักกันเดินทางกันด้วยความปลอดภัยนะวันนี้เช้านี้โอ้โห ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันในค่ำคืนนี้นะห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีตีเที่ยงคืนแหละนะครับอย่าเผลอหลับก่อนนะถ้าเผลอหลับก่อนสักสามทุ่มของงีบก่อนนะตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะครับถ้าท่านไม่ตั้งนาฬิกาปลุกท่านตื่นมาอีกทีตีสี่นะ <laughs> ตีสี่นะเดี๋ยวจะพลาดเกมสำคัญเกมแมตช์แรกของเราครับอาร์เซนอลลุยแชมเปี้ยนลีกในแมตช์แรกนะครับด้วยการไปเยือนแอตเลติกบิลเบานะครับที่สเปนนะฝากไว้อีกครั้งหนึ่งสำหรับบริษัทที่ได้รับการเชื่อถือเป็นอันดับหนึ่งนะครับในระบบแบรนด์ Subscription ก็การเป็นสมาชิกนั่นเองอะนะ ผ่อนสบายๆหักบัตรเครดิตอย่างเครื่องกรองน้ำเนี่ยเครื่องกรองน้ำเนี่ยหักบัตรเครดิตนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท กำหนดจุดติดตั้งปึ้งหักบัตรเครดิตผ่านปุ๊บเดี๋ยวช่างจะนัดติดตั้งทันที สบายใจใช้แบบสบายใจถึงเวลาปุ๊บมีทีมงานโคดี้สุภาพสตรีไปทำความสะอาดให้นะคะทุกสี่เดือนนะไปทำความสะอาดให้ไปเปลี่ยนไส้กรองให้ตามอายุแล้วก็ครบรอบการใช้งาน ท่านไม่ต้องเสียอะไรเลยครับติดตั้งก็ฟรีนะติดตั้งก็ฟรีโอ้โหสะดวกสบายใช้แบบสบายใจกินน้ำอยากกินน้ำร้อนนะอยากชงกาแฟอยากจะทำมาม่าไม่ต้องไปเปิดไมโครเวฟนะครับอยากกินน้ำเย็นเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปแตะแช่น้ำเย็นในตู้เย็นแล้วตู้เย็นเอาไว้แช่ของกินผักสดเนื้อสัตว์อะไรพวกนั้นนะส่วนน้ำเย็นให้เป็นหน้าที่ของ Neo Plus เครื่องกรองน้ำเครื่องนี้ละกันนะอเนกประสงค์จริงๆนะครับผม ทักทายกันมา ที โอ เอ็น ที ซี อาร์ ไอ บี ครับโดยเฉพาะเรื่องของโควิดนะประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับไปกับที่ TeeHuay Channel Arsenal แมนการด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ ทหารพรานแล้วก็เจ้าที่ทหารทุกท่านนะครับทั้งตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และชายแดนกัมพูชานะครับแล้วก็ฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านด้วยพวกท่านทุกคนสุดยอดอยู่แล้วครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ